นักเรียนนักเรียนเคยได้ยินคำว่า buzzkill ปะ คือมันมีตอนหนึ่งที่พี่ไปงานปาร์ตี้แล้วอยู่ๆก็มีคนหนึ่งเนี่ย พูดอะไรขึ้นมาแล้วมันทำให้คนอื่นหมดสนุกอะ่ะ มันเป็นเหมือนการแบบช็อตฟีลแสนล้านโวลต์แล้วทำให้แบบเป็น party killer อะทำให้ปาร์ตี้หมดสนุกงานอ่อมงานกร่อยมาก เราจะสามารถใช้คำว่า buzzkill ในที่นี้ได้ เช่น He's a real buzzkill เขาเข้ามาแล้วทำให้ปาร์ตี้กร่อยตลอดไม่รู้เป็นไรเราสามารถบอกไปว่า He's a real buzzkill
Uh, that's kind of a buzzkill.
หรืออยู่ๆถ้าแบบเราทนไม่ไหวแล้วมันหลายครั้งเกินไปแล้ว เราสามารถพูดว่า Could you stop being a buzzkill? และทุกครั้งเวลาเรียนกับพี่ก็ต้องมีการแต่งประโยคเสมอเพื่อให้เรานำไปใช้ในชีวิตจริงได้ แต่งมาเลยอะไรที่เราเจอ was a real buzzkill ทำให้เราอ่อมกร่อยไม่จอย เช่น getting a message from your teacher while hanging out with your friends was a real buzzkill การที่ได้ message จากอาจารย์ตอนที่กำลังเที่ยวเที่ยวสนุกสนุกจอยๆกับเพื่อนเนี่ย โอ้ fun kill เป็นอะไรที่แบบกร่อยช็อตช็อตเกินกำลังเที่ยวเที่ยวสนุกสนุกแล้วอาจารย์ส่งข้อความมาอ่ะนักเรียนแต่งให้พี่หน่อย Something was a real buzzkill.